อ่ะตาเอ
กองอะไรกันเนี่ย ยืนอะไรล่ะลูก นี่ดูน้ำไป
ฮะ อันนี้นี่มันเป็น
ข้าวสับโดด
เหรอ
พูดเลย
เดี๋ยวจำไม่ได้นะ
นี่เร็ว
เดี๋ยวจะจำกลัวจำไม่ได้ กลัวจำไม่ได้ อ่าจำจำเริญ เอาพอผมได้ตั้งของของหนูรวยตั้งหลายรูปแล้วของของหมุนไปหนูผมสามช่องเลยไหมเนี่ย อ่า เนี่ย ไม่ไม่ไม่หาขาไม่หาขาอย่างนี้เนี่ยได้จะได้หลายๆอันเนี่ยหาดูดูแบบของพ่อใหญ่เนี่ย
โอ้ยหนูไม่มีเงิน
อะไร
พ่อใหญ่ให้หนูซื้อขากล้องอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ
อ่า
เนี่ยเนี่ย
อะไร
เนี่ยอันนี้เขามืออาชีพ
มากับเด็กๆเหรอ
อันนี้คือมืออาชีพนะคะ
จำเริญคุณหนูคนสวยร่ำรวยผัวหล่อ
<laughs> ดู อันนี้มืออาชีพค่ะเยสำรวยก็มือเอ่อ มือแบบกำลังทดลองนะคะ เนี่ย ดูที่เนี่ยพ่อใหญ่จะให้หนูซื้อแบบนี้อ่ะ
อะไรสดสามช่อง
โอ้
พอดีอยู่ที่บ้าน
บ่มีตังค์หรอกค่ะบ่มีตังค์
แล้ว
<laughs> เบิ่งกล่องเพิ่น
พาเด็กๆมาเที่ยวของมึงหมดเลยสามคนเนี่ย
พี่น้องกล่องเพิ่น
ของแม่พาเพื่อนก็สองคน
<laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สด สวัสดีชาวโลก สวัสดีชาวโลก วัด วัดกุงราษฎร์บำรุงตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มาเที่ยวนะคะเพื่อนๆมาเอาบุญน้ำกันเด้อจ้า
ยังวันปิดทองวันที่สิบสาม
มาเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะงานเริ่มวันที่สิบสาม
วันนี้เขาโชว์ไฟพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งสองวันเขาตรวจสอบระบบ
กพ ถึงวันนี้
ได้ข่าวแล้วหรือเนี่ยได้ข่าวแล้ว
ถึงวันที่ยี่สิบสองกพ มาปิดทองเด้อจ้า
มีหลายมีหลายที่เที่ยวมาเรื่อยเออ
<laughs>
ระบายเงินหน่อยระบายเงินหน่อยธรรมดา
โอ้
นี่ดูดูคนสวยเขาโหหมวยเต็มทีเลยเว้ย
เอ๊ะน้องธิดาอยู่ไหนเนี่ย
พ่อใหญ่เข้ามาตกใจหมวยจากไหนวะเยอะแยะเลยก็ดูไง
โอ้ถ่ายสวยมากเลยเมื่อกี้สวยมากเลย
หมวยทั้งนั้นเลยไปเช่าเขาที่นู่นใช่ไหม
อันไม่อันนี้ชุดหนูเองตั้งแต่นานแล้ว
พ่อใหญ่ว่าจะพก
อันนั้นก็มีที่เช่าอยู่
พ่อใหญ่ว่าจะพกมาแล้วเลย
เหรอ
ไม่ บอกว่าจะมีมาไว้
เออ
เดี๋ยวเรามาเดินคนเดียววะ
เอ้ยเยอะแยะเลยเขานัดกันมาถ่ายนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงเต็มเลยทีเนี้ย
อ่านะครับทีนี้เราก็เดินเดินเข้าไปด้านในบ้างนะ
เออเดินไปเลยไปถ่ายเลยมาช้าแล้วเจ้าอ่ะ
อ่า ไม่ช้าหรอกผมก็เดินรอบไปรอบมา
ช้าอะไรเขาถ่ายกันนั่นแล้ว
อ่านะฮะ อุ้ย ขายาวนะฮะ จำเริญจำเริญ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าอุโบสถนะเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูจะเห็นองค์พระเลยนะฮะ เราจะเห็นองค์พระนะฮะ อ่ะไปพาเด็กๆเดินเล่น
ถ่ายรูปไปก่อน
โอ้ ผลิตออกมาเยอะเว้ย
อ่ารุ่นนี้เยอะ
มึงกะ มึงกะเรียกค่าไถ่อย่างเดียวเลยนี่หว่าคนละห้าล้านห้าล้าน เดี๋ยวพ่อใหญ่จะใส่ซองช่วยสักคนละสองล้าน อ่า
ก็ให้ปู่ถ่าย
จำเริญพนมรูปหล่อ ฝากร่ำรวยเมียสวยงาม เดินชมบรรยากาศก็ อารมณ์ดี ว่าแล้วสยามพารากอนนี้ลงทุนเยอะมาก อันนี้ไม่เศษหนึ่งส่วนร้อยของสยามพารากอนนี่เกิดไป มาแล้ว ไป อืม ค่อยๆทำไป มันทำไม่หมด มันทำไม่จบ เหลือหลายวันตอนนี้ก็ปีไม่ร้อนเราเหลือไปเก็บงาไปเก็บเหลือนี่บาทนี่สลึง ถ้าผมมาตรวจงานเนี่ยสติเยอะนะ เพราะว่าผมเป็นตาช่างผมเห็นหมด มันมันดูความสวยงามไง ไอ้พวกพวกถ่ายภาพใช่ เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยเราเราจะรู้ไงว่ามันสวยไม่สวยอ่า คนไม่ได้ถ่ายภาพไม่รู้อ่ะ พอเราถ่ายภาพปุ๊บเนี่ยเราจะมองดูว่าเนี่ยอาจจะได้อยู่ แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่ายังอยาก แต่ทีนี้มีคนมาถ่ายภาพ ใช่ บอกให้คนทำงานให้คนทำงาน อ๋อนี่ไอ้ของพระนเรศวรนั่นท่านเอามาฝากไหม ถ้ามันกิ้งไปเนาะถ้ายิงไปแล้วมันกิ้งไปสักร้อยเมตรนี่เนาะหรือจะถูกใครบ้างเนี่ยเนาะ เออ สองลูกนี่แหละยิงกันยิงพุ่งไปก็กิ้ง แต่ว่าคนสอนให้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 มีกำลังใจมีกำลังใจแต่ทำลายคนไม่เท่าไหร่
เบอร์อันเห็นหนึ่ง
ถ้าถูกพระนี่เนาะ
กระเบื้องแง่ของเก่าหนึ่งอ่ะเพิ่ง
เดี๋ยวยังว่าได้เลยจอน
จำเริญจำเริญอ่ะ
โอ้พ่อใหญ่ มันเอากล่องมาให้เท่เลย
อ่ะ อ่ะ ก็เดินชมไปเรื่อยนะฮะ ตอนนี้คนก็เริ่ม คนเริ่มจางเลยนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนอุโบสถมั่งนะฮะ ว่าจะมีคน มาเยี่ยมชมเยอะไหม